สวัสดีลูกค้าด้วยครับ รีวิวตัวนี้เป็นเนี่ยครับ ทรงกำคอ ชุด 65 เซนนะครับลำกล้องสไลด์ 65 เซนนะครับนี่ลายไม้สนบราซิลจะเป็นแบบนี้นะครับ ชุดนี้ลูกค้าเพิ่ม ชุดยาง พิเศษนะครับยางอัปเกรดสอด 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวปืนก็จะมียางชุดนี้แถมอยู่แล้วครับ 1 ชุด ชุดนี้เป็นชุดเพิ่มนะครับชุดนี้เป็นชุดสั่งเพิ่มนะครับ ปกติจะเป็นชุดตัวนี้นะครับ พร้อมยิง แต่ลูกค้าให้ใส่ติดตั้งไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองรีวิวกันดูครับ เจ้าของจาก อำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับ มาลองกันเลยครับ
คนไหน ไอ้คนเล็กนั่นนะไอ้ปันมันเลี้ยงคนเดินนั่นนะ เอาเลย
ยางสอดจะค่อนข้างยิงแรงนะครับ
ไม่ใช่ปังอีกคนนึงอ่ะ เย็นนะพูนะที่ไอ้ปันไปส่งไปก่อนที่เจ็ดวันอ่ะใช่คนนั้นเปล่า
ยางเป็นยางเกรดดีนะครับ ทนทานนะครับ ตัวนี้ ยิงได้นานนะครับ
เออ รู้ไอ้คนน้ำยางมันอยู่สูงแล้วไอ้ปังมันอยู่สูงแล้ว แล้วมันมีอีกคนนึงน้องมันน่ะ ลูกน้องลูกของน้อง
3 เม็ดนะครับ อีกเม็ดหนึ่ง
น้อยหมึกอ่ะน้อยหมึกอ่ะ
โคตรลั่นนะครับ บอกเลย นี่ครับ ฝากลูกค้าไปด้วยนะครับ นี่ยางสอด 2 ชั้นแบบนี้นะครับนี่ สอด 2 ชั้นแบบนี้นะครับนี่ ชุด กำคอลำกล้องสไลด์ 65 เซนแบบนี้ราคา 790 บาท รวมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับ และ ยางชุดเดิม จะมีไปให้อีก 1 ชุดนะครับ ตัวนี้เป็นชุดยางอัปเกรดลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอ2จังหวัดแพร่ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม